รู้ไหมคะว่าการแปรงฟันผิดเวลาอาจทำให้ฟันสึกกร่อนโดยไม่รู้ตัว ที่วงกลมไว้คือฟันบนที่มีการสึกกร่อน และนี่คือฟันล่างที่มีการสึกกร่อน ด้านนี้เหมือนกันนะคะ มีการสึกกร่อน ถ้าไม่อยากเป็นฟันสึกกร่อนเหมือนภาพที่ผ่านมานะคะ มาดูว่า 2 เวลาที่ไม่ควรแปรงฟันค่ะ 1. หลังจากกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดนะคะ เช่น น้ำอัดลม น้ำส้ม น้ำมะนาว โซดา ผลไม้รสเปรี้ยว 2. หลังจากที่อาเจียนค่ะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้มีความเป็นกรดทำให้เคลือบฟันอ่อนแอลงชั่วคราว มีการกัดเซาะแล้วก็ทำให้สึกกร่อนได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะทำให้มีอาการเสียวฟันในระยะยาวค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งแปรงฟันทันทีนะคะ แล้วจะทำยังไง ให้รออย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่กินอาหารหรือเครื่องดื่มที่เป็นกรดนะคะ ย้ำว่าเป็นอาหารเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดค่ะ หรือบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าทันทีหลังจากกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดนะคะ อยากดูแลฟันไม่ให้สึกกร่อนทำตามเคล็ดลับง่ายๆข้างบนนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์บอกเพื่อนหรือคนที่รักนะคะ